โอเคครับผมก็ยินดีต้อนรับสู่รายการ NesZa Gamer Channel ครับผมวันนี้ผมมา
โอ เค
Red Kick Soul ครับผมโชว์มา Let's go Let's Student
โอ้สินค้า
ไปเลย ไปเลยครับผม
โอเคนะฮะ
เฮ้ยมันแหลกๆว่ะ
มัน stream อยู่นะเนี่ย คนดูไหมเดี๋ยวเช็คในคอมก่อน อ่าฮะ
เฮ้ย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 143ครับ145โอเค มุมปลา ปวดมือแล้วเริ่มปวดมือแล้วเอาจริงแล้วนะ เอาคลิกผิด
เอาเฮ้ย
<laughs> คลิกผิดที่
ลองเล่นเฮ้ย
หนึ่งสองสาม ก็แค่ความทรงใน
ทำไมถึงเล่นไม่ได้ล่ะ ไม่น่า เป็นสาธารณะเปล่าเนี่ย
โอ้ยปวดมือ
เน็ตเราปรับเป็นสาธารณะเหรอ
โอเค133โอเครอบที่3ครับผม รอบไหนจะดีก่อน
ไหน
หนึ่ง
เนสเองรู้ไหมว่ามันปรับตรงไหนอ่ะแบบ
สอง หนึ่งสองสาม สูงสุดของผม 256ครับผม
มันไม่ขึ้นเหรอเนส เนสมันขึ้นอย่างเนส
อุ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งโอ้ยปวดมือ
ติด
โอ้ย150ครับผม yes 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 โอเคมารอบที่เท่าไหร่แล้ววะ <laughs> จำไม่ได้ มาต่อครับผม โอเคเมา
ไอ้นี่มันเป็นไงแบบปรับให้เป็นนะ
ส์ โอเค กูมีที่ปรับเมาส์ด้วยเพื่อน
เนส เองเป็นผู้เชี่ยวชาญอ่ะ โอเคกูแล้ว stream คน
เดี๋ยวนึงครับผมหนึ่งสองสาม
ดึงเน็ตไปเยอะมาก
โอ้ยเหี้ยปวดมือ โอ้ยปวดมือครับผม
อยู่เข้าถูกเกมเนี่ย
138ครับผม โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมกดแชร์ใครอยากแข่งกับผมมาได้ครับผม มาเลยครับผม
เนสเนสมาแล้วเนส
เชิญเชิญเชิญ
เนส